风云变幻，谁评说？命运的冷漠，封藏太久灵魂的脉搏。天地未必心辽阔，若容不下我，亲手去杜绝这因果。清醒的奔赴着，一一清散那暗夜与浑浊，只守护心间寄托。是什么？又如何重塑世间的传说？星月梦缠绕着，成与败，我自有定夺。星火，宇宙的每个角落，世人眼中的修罗，倘若用双手篡改了结果，逆天命越过山川万座，去斩断这枷锁。
อสูรพลิกฟ้า ตอนที่ยี่สิบเก้า
ลูกพี่กระบี่ลมปราณฟ้าสองเล่มได้เปรียบด้านอาวุธมากเกินไป ทำไมเป็นเช่นนี้ข้าไม่มีทางเอาชนะท่านได้ท่านเก่งกาจกว่าที่คิดไว้มาก
อาวุธเป็นส่วนหนึ่งของความสามารถควบคุมกระบี่สองเล่มพร้อมกันได้คือความสามารถเจ้าจะว่าเอาเปรียบได้อย่างไร มาเถอะ ให้ข้าดูความสามารถที่แท้จริงหน่อย
เฮ้ย เอาแล้วนะ
หมาป่าสวรรค์ฟาดฟัน ร้ายกาจ
<laughs> ดาราสวรรค์พลั่นพรึง เฮ้ย เฮ้ยย่า ฮะ
ต้องหากระบี่เล่มนั้น หาเจอแล้วเล่มนั้นเอง
เฮ้ยย่า
เหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
เหรอ
กระบี่หนักหักแล้วรู้ผลแพ้ชนะเสี่ยวเจ๋อแสดงอานุภาพของดาราสวรรค์พรั่นพรึงทำให้ข้าตื่นตาตื่นใจ
พูดตามตรง หากไม่ยืมการรวมพลังกระบี่คู่ยวนยางเซียวเจียอาจเป็นคู่ต่อสู้ของวินเชอร์
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเสียงน้องอิน เจ้าเก่งกาจมากแล้วข้าภูมิใจในตัวเจ้า ราชสำนักวายุครามก็ภาคภูมิใจเช่นกัน
เข้าสี่อันดับแรกก็เกินความคาดหมายไม่รู้กี่เท่า พอแล้วพอแล้ว
ขอขอโทษด้วยข้าไม่ได้ตั้งใจไม่อย่างนั้นข้าชดใช้ให้เล่มหนึ่ง
สหายเก่าเจ้าช่วยข้ามาตั้งนาน ถึงเวลาที่ควรพักผ่อนแล้ว วางใจได้ข้าจะไม่ให้เจ้าเสียสละไปเปล่า หึแปลกจังทำไมเก็บกลับไม่ได้
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ได้ ข้าเข้าใจแล้ว เอาอีกที
สมกับเป็นคนที่ข้าเคยยอมรับควรจะมีท่าทางแบบนี้สิได้ข้าจะมอบจุดจบที่มีศักดิ์ศรีที่สุดให้ท่าน
เจ้าเด็กน้อยเข้าใจผิดแล้วที่ข้ายกกระบี่นี้อีกครั้งไม่ใช่พ่ายแพ้อย่างมีศักดิ์ศรีแต่เพื่อจะเอาชนะเจ้า
เอาชนะเหรอข้า
จะใช้กระบี่หักครึ่งเล่มนี้ให้เจ้าพวกเจ้าจะได้เห็นว่าอะไรคือจอมราชันโบกสะบัดกระบี่นักกองทัพนับพันมิกล้ำกลายอัศนีบาทฟาดฟันผู้คนนับหมื่นมิขวางกั้น
เฮ้ย
โอ้โหตื่นเต้น
นี่นี่เป็นเรื่องจริงเหรอทำไมกระบี่หนักครึ่งเล่มอานุภาพมากกว่าเดิมอะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้หวินเชอร์กระทั่งความสามารถครึ่งหนึ่งก็ไม่เอาออกมาใช้ แต่ว่าลมปราณแท้จริงระดับสิบ
หุย เจ้าอยู่เชื่ออยู่รู้ว่าเขาอยู่ลมปราณแท้จริงอะ เฮ้ย เฮ้ย เยอะเยอะเฮ้ย เฮ้ยสุดยอดกระบี่เดชาสวรรค์จันวินาศ
เย้ ทำลายจันดับดารา ฮะ
เอ้ย อะไรเนาะ
เสี่ยวเจ๋จะใช้กระบวนท่านั้นหรือ
เฮ้ย สุดยอดกระบี่เดชาสวรรค์จันวินาศ ฮะ นี่อาจเป็นความหวังสุดท้ายของเขา ลูกพี่ หากท่านรับกระบี่นี้ได้ข้ายินยอมจะเป็นน้องชายท่าน
สหายเก่า ขอบคุณที่มอบของขวัญล้ำค่าเป็นครั้งสุดท้าย จากนี้ไปกระบี่นี้ จะมีชื่อแล้ว
กระบวนท่าสุดท้ายสุดยอดกระบี่เดชาสวรรค์ นภาเจิดจรัส
โอ้โห
กระบี่ในมือของข้ากระบี่แห่งการปกป้องที่เป็นกระบี่ยักษ์จอมราชันมีเพียงความตายไม่มีการหลบหนีถึงกระบี่จะหักก็จะสู้ให้ถึงที่สุดรับกระบี่ จอมราชันพิโรธ
อ๋อ
เฮ้ย
หลบแล้วอะไรลอยมา
นี่น้องชายเป็นอย่างไรจะสู้อีกไหม
เออเออเออ เออไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วข้ายอมแพ้แล้ว เออข้าจะไม่สู้กับคนวิปริตอย่างท่านแล้วยอมแล้วยอมทุกอย่างแล้ว
น้องเป็นเด็ก
น้องเป็นเด็กเลย
ถึงแม้ว่าสองกระบี่รวมเป็นหนึ่งจะโดดเด่นแต่ท้ายที่สุดก็สู้คนและกระบี่รวมเป็นหนึ่งไม่ได้
สนามนี้วินเชอร์ราชสำนักวายุครามชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้โอ้ เยี่ยมมาก ดีเลยพี่เคยชนะแล้วเย้
จอมยุทธน้อยหวินกรุณาหยุดก่อน
ไม่ทราบผู้อาวุโสหลิงมีอะไรจะชี้แนะ
เจ้าสนใจจะเข้าร่วมแดนกระบี่อาญาสวรรค์ของข้าหรือไม่
โอ้ขนาดนั้น
แย่แล้วแย่แล้วแดนกระบี่อาญาสวรรค์หนุนหลังหมู่บ้านกระบี่สวรรค์อยู่สูงส่งกว่าสี่สำนักใหญ่ หากวินเชอร์ไปได้ไม่กี่ปีจะครองสุราลัยเนรการสำหรับวินเชอร์นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ขอบคุณผู้อาวุโสหลิงที่ให้ความสำคัญผู้น้อยเป็นศิษย์โจรลมปราณวายุคราม ยังไม่คิดจะจากไปชั่วคราวทำได้เพียงขอบคุณในน้ำใจ
อืม แย่แล้วแย่แล้วหากทำให้พวกเขาโมโหก็จบเฮแล้วล่ะ
อืมผู้ดูแลโจรฉินท่านอยากให้พี่เขยข้าไปหรือไม่อยากกันล่ะ
เอ้ยจะไม่เข้าใจหุบปากซะ
อืม
ได้เยาว์ไว้แต่ไม่หุนหันพลันแล่นข้าชื่นชมมากเดิมทีข้าให้ความสำคัญที่เจ้าควบคุมกระบี่หนักได้สมบูรณ์แบบหวังว่าจะนำบรรยากาศใหม่ๆมาสู่แดนกระบี่อาญาสวรรค์เสียดายโอกาสยังมาไม่ถึงไม่อาจบังคับได้เอาไป เอาสิ่งนี้ไป นี่คือศิลาส่งสารที่ใช้สื่อสารกับข้าโดยตรงถ้าหากว่าวันหลังเจ้าเกิดเปลี่ยนความคิดก็ให้มาหาข้า
ขอบคุณผู้อาวุโส
โอ้ย
โอ้โห ลงไปที
เจ้าปฏิเสธแดนกระบี่อาญาสวรรค์ได้อย่างไร อย่างน้อยต้องไว้หน้าผู้อาวุโสหลิงคุณด้วยสิ
การแข่งขันรอบสี่คนสนามที่สองหลิงอินหมู่บ้านกระบี่สวรรค์ปะทะเสี่ยชิงเย่หมู่บ้านเมคาเยือกแข็งพี่เขยรีบดูเร็วพี่หญิงละดูสิ
หลิงหวินศิษย์หมู่บ้านกระบี่สวรรค์ขอฝากตัวกับท่านเซนเซีย
เจ้าเป็นคู่เก่งทองใบหยกจริงๆ
ได้เวลาสั่งสอนสตรีนางนี้แล้ว
เตรียมกระบวนท่ากระบี่เมคาเยือกแข็งที่สิบสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วินเอ๋อออกกระบวนท่าขนาดนั้นคาดว่าน่าจะอยากไว้หน้าอีกฝ่ายซะหน่อย
มันแน่นอนอยู่แล้ววินเอ๋อจิตใจงดงามอีกอย่างคู่แข่งก็เป็นสตรีไม่เหมือนใครบางคน
ทำไมเจ้าถึงได้
วินเอ๋อรีบลงมือ
ท่านเซียเซียจากนี้ไปขออภัยด้วย
ดาราสวรรค์พรั่นพรึงอีกแล้วแต่ว่าพลังเนี่ยไม่อาจเทียบกับกระบี่ของหลิงเจียได้เลย
โอ้ โหพลังรุนแรงนะ
ยอดมากเลยเนี่ย ห้ามโดนผลึกน้ำแข็งเด็ดขาด
อ๋อพลังหิมะน้ำแข็งที่แสนโอหัง
ไวมาก
เฮ้ยนี่มัน
ท่านเซียนเซียลูกเกินแล้วเขาไม่อยากพลาดทำร้ายท่านเซียน
โห งดงามมากเลย
อ๋อ
สวยจัง
ไม่เจอกันปีเดียวเจ้าสวยขึ้นมาก
โอ้โอ้โอ้ ดูเหมือนพี่หญิงจะสวยกว่าเดิมนะ
ชูเย่ฉานมีชูเย่ฉานอีกคนแล้ว
ปีนั้นวังเซียนเมคาเยือกแข็งเป็นภัยต่อสามีข้าตอนนี้ลูกชายข้าจะเดินตามเท้าพ่อหรือ
ข้าต้องได้ครอบครองนางต้องเอานางมาครอบครอง
คุณชายอินต่อเถอะ
ฮะ
ต่อเลยเหรอ
อ๋อ ถ้าแพงเกล็ดหิมะผงน้ำแข็ง
อาวุธลับระดับลมปราณฟ้าวังเซนเมคาเยอร์แข็งหากไร้ลมปราณขั้นต่ำระดับลมปราณปฐพีและเคล็ดวิชาเมคาเยอร์แข็งขั้นห้าก็ไม่อาจควบคุมได้สตรีนางนี้กล้าใช้หรือ ฮะ
อะไรกันลมปราณปฐพีระดับสาม
นี่เป็นไปไม่ได้
อะ
ใช้อาวุธลมปราณคุมพลังลมปราณเพื่อตั้งใจซ่อนพลังที่แท้จริงแค่นี้ดูไม่ออกหรือ ดินแดนแสนยิ่งใหญ่ของพวกเจ้าแท้จริงกลับต่ำต้อย ตอนนี้จะยอมหรือยัง ยังเอาชนะได้หรือไม่
อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ข้ามีเรื่องอยากถามพอดี
หืม
คุณชายหลิงขอบคุณมากที่ออมมือ ต่อจากนี้ชิงเย่จะสู้สุดความสามารถ
เอาฮะ
วินเอ๋อรวบรวมสติ
เอาฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย แข็งแกร่งมาก ดูท่านี้ กระบี่สวรรค์มหาอัสนี เฮ้ย
ในเวลาหนึ่งปี กลับใช้พลังผ้าแพรเกล็ดหิมะหงน้ำแข็งที่ควบคุมได้ยากถึงเจ็ดในสิบแล้วหรือ การตื่นรู้เช่นนี้นับเป็นประวัติการณ์
เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็จะสู้เต็มที่ เฮ้ยเฮ้ย ใหญ่
บุษบกเอาไปจีน้ำแข็ง
เฮ้ย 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 สองคนนี้อนาคตต่างก็จะเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวาลวายุครามโดยเฉพาะเซี่ยชิงเย่
เป็นแบบนี้ได้อย่างไรเป็นแบบนี้ได้อย่างไร
ท่านพี่จะแพ้หรือไม่ไม่กระมัง
เฮ้ย เฮ้ย ยอดกระบี่เดชาสวรรค์ เขียนคุณ
วินเอ๋อออกแรงเต็มที่
เฮ้ย
พายุหิมะแค่วิชาเมคาเยือกแข็งขั้นหกนี่ นี่มันบ้าไปแล้วเหรอ มันคือเขตแดนที่อีกครึ่งก้าวจะถึงลมปราณจักรพรรดิ
ฮะ เฮ้ย ฮะ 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 เยอะ เยอะอะ อะ เอออะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
งดงามและยังมีพลังถึงเพียงนี้
จักรพรรดิวายุ
อยาก
อย่างกับนางในฝันเลย
แล้วคนแรกในรอบหลายพันปีตั้งหาก
นั่นสินางแข็งแกร่งจริง
สู้แบบนี้ต่อไป คงจะไม่ใช่ คู่ต่อสู้ของนางแน่
วินเอ๋อรับกระบี่ไป
เฮ้ย
เลอะหลิงปินสองคนหรือ กระบี่แยกร่างดวงจิตกระบี่แยกร่าง
寒雨相送，冷眼之中，不过是浮游微妙在苍穹。往生世间回忆的风，又如何吹散岁月的沉重？人乱流，随时空，无形枷锁，带我挣脱，用几时才消融命运悲痛。涅槃之上，闪耀永结目光，与我一生狂放，海浪浇筑决心的滚烫，容，光怎可拱手相让？一千尘金上苍，挺身而出，逆天的锋芒。
iQIYI。